ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีนะครับ วันนี้พามาชมวัวสายพันธุ์บิสมาสเตอร์นะครับเราเอง ทางเราก็มีทั้งชาโลเล่และบิสมาสเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นบิสมาสเตอร์นะครับเป็นลูกสาววิชั่นนะฮะอายุ8เดือนโตดีมากเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่6นะฮะและเป็น C1 นะครับเป็นตัวที่6นะครับและเป็น C1 เราได้ทำการจด C1 เรียบร้อยนะครับกับสมาคมของท่านกำนันเอสเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ โตดีมากเลยนะฮะ ลึกอ้วนดีนะครับตัวนี้ทรงลึกอ้วนดีนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะตัวนี้เราก็ขายแล้วนะฮะขอบคุณพี่ชายทางจังหวัดสงขลามาณที่นี้ด้วยนะครับที่ไว้ใจเรานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่ครับแผลก็ตกตะเข็ดแล้วนะครับ นี่ครับแม่เขาเป็นชาโลเล่กำแพงแสนนะครับ C1 แล้วตัวนี้มีใบรับรองเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นี่ครับ สาววิชั่นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกหนึ่งด้านหนึ่งนะฮะ ให้ดูอีกด้านหนึ่ง นี่ด้านนี้นะฮะก็จะตกตะเข็ดแล้วด้านนี้ก็จะเป็นโลโก้ PJ นะครับโลโก้ PJ นะครับก็ตกตะเข็ดแล้วนะครับ ทรงสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนวัวขึ้นรถอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวมาดูตอนวัวขึ้นรถอีกทีหนึ่งครับผม คนรถมารับวัวแล้วนะครับ ขึ้นรถไป ขึ้นรถมารับวัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปทางสงขลารอรับได้เลยนะครับ นี่ครับนี่คือใบ C1 ตัวเขานะฮะ นี่ก็เดี๋ยว นี่พ่นสเปรย์ใส่คอไปแล้วนะฮะ แผลได้แห้งทีนะครับ โลโก้นะครับ